ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 8 Reality Show ที่มีผู้ชมชมมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ สำหรับคอนเสิร์ตในสัปดาห์นี้ ผมใคร่จะขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกๆท่าน เราจะมาร่วมสืบสานเอกลักษณ์ของความเป็นไทยไปด้วยกัน ด้วยความภาคภูมิใจที่เราทุกคนได้มีโอกาสเกิดมาเป็นประสบนิกรภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารขององค์พระมหากษัตริย์ไทย ณ โอกาสนี้ True Academy Fantasia ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งบทเพลงพระราชนิพนธ์บทเพลงนี้ ได้ทรงพรรณนาถึง ภูมิประเทศที่สวยสดงดงามและความอุดมสมบูรณ์ของผืนแผ่นดินไทยของเรา ที่ทั้งสงบ และก็ร่มเย็น โดยขอให้คนไทยทุกคนรักแผ่นดินเกิดและร่วมกันสร้างชื่อเสียงที่ดีงามให้กับประเทศไทยอันเป็นที่รักของเรา และ ขอเชิญรับชมรับฟังบทเพลงพระราชนิพนธ์แผ่นดินของเรา จากลูกหลานไทยทั้ง8คนครับ
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่ สุข สำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำคำเช้า สุขทวี ซับจากพื้นดิน สิ้นจากนาที มีสิทธิ์เสรีสันติครองเมือง เราอยู่ฟ้า สมบูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานสมน้ำกระเทือน เกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย คือแผ่นแหลมทอง รวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่ง สัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง เรามีป่าไม้ อยู่สม บูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานส่งน้ำประเทืองเกียรติเมืองไทยขจรไป ทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย คือแผ่นแหลมทอง รวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่ง สัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง
และนี่ก็คือ 8 นักล่าฝันจาก True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 8 ครับ